อภัยทานเอาเวลาทานอภัยญาปชาทานนั่นคือตัวสินห้านั่นเองตัวสินห้าเนี่ยพระองค์บอกตรัสบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศโยมอยากให้ทานง่ายๆไม่มีเงินสักบาทรักษาสินไปเลยเป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณในทานข้อที่หนึ่งในสินข้อที่หนึ่งสินข้อที่สองโยมไม่ลักทรัพย์ไม่ถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณ แค่ยอมบังคับใจตนเองไม่ปล้นธนาคารเนี่ยเงินของชาวบ้านไม่ต้องสูญเสียตรงเยอะควบคุมใจตนเองดังนั้นทุกคนต้องรักษาตนเองรองบอกการรักษาตนเองเป็นการรักษาผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติดังนั้นการจเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นการรักษาตนและเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยสำรวมจิตอยู่กับกายเวทนาจิตธรรมคนบางคนไม่เข้าใจเห็นว่านึกว่าผู้เจ้าเห็นแก่ตัวให้รักษาตนให้ให้ดูแลตนเองให้ดี แต่นั่นแหละเป็นการดูแลสังคมเป็นการดูแลคนอื่นโยมรักษาตนเองด้วยการเสพครบธรรมะอดทนอดกลั้นเกิดความอาฆาตความพยาบาทมาแล้วอดทนอดกลั้นไม่ทําไปตามความคิดอกุศลนั้นคนอื่นได้รับการรักษาไหมเขาไม่ต้องเจ็บตัวเพราะเราใช่ไหมเขาไม่ต้องถูกทิ่มแทงด้วยหอกปากพระเจ้าบอกคนเราเนี่ยใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันดังนั้นโสดาบันเนี่ย จะละตรงนี้ได้การขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิมแทงและกันและกันด้วยหอกปากนี้เป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบันเห็นนะเนี่ยสุดตาพวกนี้โยมต้องมีถ้าโยมมีสุดตาพวกนี้โยมจะเข้าใจชีวิตสังคมมันจะอยู่ง่ายสงบสุขแล้วมันเป็นสัจจะาที่ใช้ได้กับทุกคนคนทุกเชื้อชาติฝรั่งก็เป็นเราก็เป็นดังนั้นโยมไปทุกสังคมจิตมันจะมาตรฐานเหมือนกันหมดและถ้าโยมเข้าใจอาการจิตอย่างนี้คือพระุทธเจ้าบอกถ้าฉลาดในวารละจิตของตนเนี่ย เธอจะฉลาดในวาระจิตคนอื่นเหมือนกันโยมก็จะรู้เพราะจิตคนอื่นก็เหมือนกับเราเราไม่ปรารถนาที่จะถูกเ้าค่าคนอื่นก็เหมือนเราเราไม่ปรารถนาจะเสียทรัพย์สินเงินทองคนอื่นก็เหมือนกับเราผู้เจ้าบอกแล้วเธอจะเอาทาที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจไปมอบให้กับคนอื่นไม่ล่ะก็ไม่สมควรใช่ไหมดังนั้นนี่คือการบัญญัติศินห้าของผู้เจ้า อย่าเอาทำที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ที่ตนเองไม่ชอบใจไปมอบให้กับคนอื่นใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันและนี่คือภัยเ,เวรห้าประการยาโยมถ้าเข้าใจอย่างนี้ยมจะเข้าใจหลักการของพระศาสดาดังนั้นศินห้ามันเป็นการไม่เบียดเบียนกันทั้งตนเองและสังคมและสังคมมันก็สงบเองเพราะสังคมมันเกิดจากคนคนหนึ่งมาประกอบกันเป็นสังคมทุกคนรักษาตนเองสังคมถูกรักษาไปด้วยโดยอัตโนมัติ อย่าไปวิ่งรักษาสังคมโดยไม่รักษาตัวเองนะนี่ความจริงเป็